วันนี้นะครับฟุตบอล ยูโร 2016 กลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในคืนนี้เป็นเกมรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะครับโดยคู่แรกระหว่างโปแลนด์กับโปรตุเกสครับ เกมคู่นี้นะครับจะเล่นกันในเวลา 02:00 นที่เมืองมักเซโดยอดัมเนวัสกาโค้ชของโปแลนด์ยอมรับว่าทีมมาไกลเกินกว่าที่คิดเอาไว้เนื่องจากโปแลนด์ยังไม่เคยเอาชนะคู่แข่งในยูโรรอบสุดท้ายได้เลย
Cały czas powtarzam, jest bardzo ważnym zawodnikiem w naszej drużynie.
ยอมรับว่าโปรตุเกสนะครับ ไม่ได้มีดี แค่คริสเตียโน โรนัลโด
Jestem bardzo zadowolony z postawy Roberta.
และกระตุ้นลูกทีมให้มั่นใจในฝีเท้าของตัวเอง ว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้ส่วนสภาพทีมตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับขาดแค่วาเชียกเชสนีผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ยังไม่ฟิตทำให้ลูคัสฟาเบงสกี้จะได้ยืนเฝ้าเสาต่อหลังจากทำผลงานได้ดีในนัดที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ในการยิงจุดโทษ
Robert gra.
ไปดูเฟอร์นันโดซานโตสนะครับโค้ช ของทีมชาติโปรตุเกสยกย่องโปแลนด์เป็นทีมที่แข็งแกร่งซึ่งเจ้าตัวคุ้นเคยกับผู้เล่นชุดนี้หลายคนนะ
Esta é a parte de estratégias conseguiu para suplantar tudo o resto. As equipas deram-se muito, lutaram muito, trabalharam muito as duas,
ครับจาก การคุมทีมชาติกรีซพบกับโปแลนด์ในฟุตบอล
encontraram-se muito estrategicamente e isso acontece em muitos jogos, não é?
ยูโร 2012 เชื่อว่าจะเป็นเกมที่ หนักไม่แพ้กับการ
Muitas vezes,
เจอโครเอเชียแน่นอนนะครับสภาพทีมมีลุ้นที่จะได้เจ้ามูตินโญ่กองกลางจากทีมโมนาโกกลับมาช่วยทีมแต่จะยังไม่มีอังเดโกเมสนะครับกับราฟาเอลเกเรโร2ผู้เล่นดาวรุ่งที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ผู้ชนะคู่นี้นะครับจะผ่านเข้าไปเจอกับผู้ชนะในคู่ของเวลและเบลเยียมในรอบรองชนะเลิศครับ
muito que tente.